สวัสดีค่ะ จากร้าน M Japan 2021 นะคะ กลับมาพบกับพวกเราที่ญี่ปุ่นอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดจองนะคะ รถไถอิเซกิรุ่น SIAL-223 นะคะสำหรับคันนี้ค่ะก็จะเป็นเครื่องดีเซล 3 สูบนะคะ ขนาด 22 แรงม้านะคะ ก็มาพร้อมกับโครงหลังคาแบบนี้สวยๆนะคะคันนี้ก็จะเป็นสีเดิมนะคะ ลูกค้า สำหรับชั่วโมงการใช้งานนะคะ 1,007 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยค่ะ ว่าสภาพใกล้ๆเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ชั่วโมงการใช้งานนะคะ เป็นไมล์จริงนะคะสำหรับคันนี้ก็ต้องมีการเผาหัวนิดนึงค่ะ ประมาณ 5-10 วินาทีนะคะสำหรับตอนแรกที่ใช้นะคะ ก็จะเหยียบคลัตช์เผาหัวแล้วก็สตาร์ทได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ ก็จะเป็นระบบเกียร์นะคะ จะเป็น 9 เกียร์เดินหน้านะคะ 3 เกียร์ถอยหลังค่ะ ก็จะเป็น low high อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เกียร์ ธรรมดานะคะ จะอยู่บริเวณทางซ้ายมือตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโรตารี่นะคะ PTO ปั่นได้ 3 ระดับนะคะ 1 2 3กลับหลังมี PTO กลับหลังด้วยนะคะสำหรับคันนี้เดินหน้า 3 นะคะ ถอยหลัง 3 นะคะ เวลาถอยหลังเราก็จะดึงตัวสีเหลืองตรงนี้นะคะ ขึ้นมาแล้วก็มันก็จะเป็นกลับหลังนะคะ ความพิเศษของคันนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาก็จะมีตัวปรับสวิงได้นะคะ เรียกว่าคันนี้ก็จะเป็น full option เลยนะคะ ที่เขาทำมาค่ะ แล้วก็ห้องโดยสารนะคะ สะอาดสะอ้านกว้างขวางค่ะ ไม่มีรอยสนิมนะคะ เบาะสวยค่ะ อันนี้ก็จะมีกล่องเครื่องมือไว้ใส่ด้วยนะคะเผื่อลูกค้าแบบว่า มีอะไรที่จะใส่แล้วก็เป็นเครื่องมือ standby ไว้ค่ะ เบลนะคะยังอยู่ครบนะคะ ไม่มีรอยสนิมนะคะ ตรงห้องเครื่อง ปุ่มตรงนี้นะคะก็จะเป็นปรับโรตารี่อีกอย่างหนึ่งค่ะ แล้วก็จะมีสวิงด้วยนะคะ ระบบสวิงเดี๋ยวเราจะมาให้ดู ในตอนที่สาธิตแล้วกันนะคะคันนี้นะคะก็จะเป็นสีเดิมนะคะ มีย้อมกระทะเข้ามาตรงข้างหน้านิดนึงค่ะ ยางนะคะ โดยรวมนะคะ สภาพดีทั้ง4เส้นนะคะ ยังไม่มีรอยแตกลายงาค่ะสำหรับยางหน้าก็จะเป็นยางขอบ6-14นะคะ ยางขอบ14นะคะยางหน้า แล้วก็ยางหลังนะคะเป็น9-22ค่ะ Bridgestone ทั้ง4เส้นนะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะ ดอกยางยังดีๆแบบนี้เลยนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเครื่อง3สูบนะคะ เป็นดีเซล3สูบนะคะ ก็ แห้งๆอยู่นะคะ ข้างใต้ยังไม่มีรั่วซึมนะคะ บริเวณล้อแล้วก็ช่วงล่างยังแน่นๆเลยค่ะ กระโปรงฝารถนะคะ สภาพสวยแล้วก็ ถังน้ำมันจะอยู่บริเวณข้างหน้าแฮนด์นะคะจะคันนี้สำหรับคันนี้ อย่างที่บอกไปช่วงต้นคลิปค่ะ คันนี้นะคะเขาก็จะมีหลังคามาให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นหลังคาอิเซกิหลังคาไฟเบอร์อย่างดีตรงรุ่นนะคะ ก็มีความทนทานค่ะ ก็เป็น roll bar ที่มากับตัวรถเลยนะคะสำหรับคันนี้ ก็แข็งแรงทนทานค่ะ ปกติติดไปนะคะ เฉพาะตัวนี้ก็จะประมาณ10,000 กว่าบาทนะคะ ไฟนะคะยังสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ทั้งไฟหน้าไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟ ข้างหลังนะคะ มาดูโรตารี่กันบ้างค่ะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับโรตารี่ขนาด1.40 เมตรค่ะ ถือว่าเป็นโรตารี่ใหญ่เลยนะคะ ก็เป็นพอดีกับตัวรถเลยค่ะ เป็นโรตารี่ที่มาพร้อมรถนะคะ สีก็จะสีเป็นชุดเดียวกันเลยค่ะ คันนี้มีแขนหลังมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีปรับสวิงได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ โรตารี่ใบหนามากนะคะ ประมาณ 5 เซนได้ คือลูกค้าก็สามารถใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะ ซื้อไปนะคะ ซื้อจากร้านก็เติมน้ำมันขับได้เลยค่ะ เพราะว่าราคานี้นะคะ เราขายอยู่ที่อ้อลืมแจ้งราคานะคะสำหรับคันนี้นะคะ เราขายอยู่ที่ 158,000 บาทนะคะ ราคานี้ได้อะไรบ้างนะคะ ก็จะได้รถตามในวิดีโอเลยนะคะ ก็จะมีโรตารี่มีหลังคาให้ด้วยนะคะ เช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ให้ด้วย แล้วก็จะมีเปลี่ยนกรองเช็คไฮดรอลิกอะไรให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมวิดีโอสาธิตการใช้งานกันเลยค่ะ ว่าเสียงรถเป็นยังไงช่วงล่างยังใช้ได้ไหม เข้าเกียร์ได้ปกติไหมค่ะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ชมกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เผาหัวประมาณ 5-10 วินะคะ ちょっと待って。反対やろ。
次反対。
ก็เวลาที่จะกลับหลังปั่นกลับหลังนะคะ ก็เหยียบคลัตช์นะคะ แล้วก็ดึงขึ้น まだ入らん。อันนี้ก็จะปั่นทางขวานะคะ
で、
ปั่นกลับหลัง
これ1、反対の。
ปั่นกลับหลังก็ได้3ระดับเหมือนกันนะคะ อันนี้ปรับเอียงนะคะ ปรับเอียงใช้ได้ปกตินะคะ ก็จะ
大丈夫。使える。
ขึ้นลง
OK。
วางช้าวางเร็ววางเร็วนะคะ เราสามารถปรับได้นะคะ ก็จะอยู่ใต้เบาะนะคะ ก็อย่างที่แจ้งไป แต่ว่าด้วยส่วนทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็น อะไรโตะいけるอันนี้ไฟเลี้ยวซ้ายนะ
本ならん。タイトルアップじゃん。
ついてる
本がな。俺本がどっかあれあれ。
แต่นะคะ เดี๋ยวทางร้านเช็คให้นะคะ จะไปเช็คให้แต่แล้วก็จะเป็นไฟเลี้ยวขวานะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนหลอดไฟให้ใหม่นะคะ รถสภาพดีสีสวยค่ะอ๋อเราลืมเปิดห้องเครื่องให้ดูนะคะ เอนจิงโนอะไรวะ
どうやって使うのよ、この本。おっと。あ、めちゃめちゃ硬い。
โอเค
あかん。
โอเค ขอบคุณค่ะ
いいよ。これしかなかったもんや。
ห้องเครื่องนะคะคันนี้ยังกริบๆอยู่เลยนะคะ
綺麗。
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันไฮดรอลิกนะคะ โอเค
ベルトが細いな。
ก็ ดีเซล 3 สูบนะคะ
全部ところも入る。
อันนี้ก็เป็นกองเครื่องกองโซล่านะคะ เขาก็เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ราคานะคะ ราคาสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะอยู่ทางข้างล่างนี้ทางฝั่งทางขวามือนะคะ ลูกค้าก็สามารถดูได้ ถ้าหากสนใจนะคะ สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าจองนะคะ ทางร้านมีมัดจำนะคะ อันนี้มีมัดจำแล้วก็ส่วนที่เหลือนะคะ ก็จะจ่ายตอนรับรถนะคะ ก็หน้าร้านอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ ก็สนใจก็เป็น LINE ID 0807750148 มรกตค่ะ อันนี้ฝากระโปรงเขาก็จะเปิดทางด้านข้างนะคะ ถังน้ำมันจะอยู่ทางหน้าพวงมาลัย โอเค ค่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ เดี๋ยวมีรถเข้ามาแล้วก็จะมาอัปเดตให้ชมกันค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ 今 PTO 入る。